สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุโขสุคนมื้อนี้กับปอปอยานิวก็แล้วพี่น้องยานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีบอสบอยศิริชัยพี่น้องซ้อแอนแล้วก็แซวสามีเราแบบนี้พี่น้องตาหักคักจะให้พ่อเขาฮักเจ้าของคนเดียวสั่นพี่น้องบอสบอยแล้วกินข้าวอิ่มพี่น้อง <laughs> แต่ยานิวสิอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเลยยานิวสิเอารูปให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องจ้าหลังจากกันรูปนี้เราสิเอาให้เบิ่งโอ้ยพี่น้องสามีภรรยาเพิ่นแซวกันเป็นตาหักคักพี่น้องมิม อิ่มคักว่าซั่นแล้วว่าบอสบอยแล้วกินข้าวอิ่มหลายว่าซั่นพี่น้องตาหักคักพี่น้องจ้าแล้วก็นั่งเบิ่งโทรโทรศัพท์เรา อย่าซอกโทรศัพท์กัน FC ก็แซวเด้อพี่น้องโอ้ยขี้โพว่าซั่นว่า ตกมาปีนี้ขี้โพมาใหญ่แท้เนาะพ่อพระเอกว่าซั่น FC แซวเด้อพี่น้องจ้า โอ้ยเนาะเรากินข้าวอิ่มเอ็นดูพ่อบอยของเต้าแฝดแกงพ่อคักแท้แม่ว่าซั่นพี่น้อง น่ารักมากสามีภรรยาผัดกันแกงกันน่ารักที่สุดเลย ซ่อนรูปนะพ่อบอยใส่ชุดเพชรนี่เพรียวลมเชียวว่าซั่นปาดกล้องเขาดีจริงๆคมชัดลึกว่าซั่นพี่น้อง โอ้ยน้องพี่น้อง FC ก็เข้ามาแซวหลินน้ำบอสบอยซอแอนตาหักปาดบอสเจ้าคือใส่เสื้อเอวลอยมิมว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นก็แซวว่าบอสบอยเจ้าคือได้ใส่เสื้อเอวลอยแต่บุญคุณเอวลอยว่าซั่นเพิ่นว่านะพี่น้องจ้า กางเกง ยีนเอวต่ำบ่คะว่าซั่นพี่น้อง <laughs> โอ้ยซอแอนกับบอสบอยตาหักแต่พี่น้องขอบคุณบุญคุณเอวลอย เบิ่งพอได้มีแฮงว่าซั่นพี่น้อง FC ก็ได้โอ้ยแต่อยากหัวโอ้ยเนาะลูกชายข่อยขี้โพออกแล้วว่าซั่นพี่น้อง <laughs> บอสบอยซอแอนตาหักค่ะพี่น้อง คุณแม่ไม่ทราบว่าลูกแอน น่ารักที่สุดเลยเห็นหยังก็เป็นตาหักคักพี่น้องมิม อิ่มคักเด้อว่าซั่นพี่น้อง บุญคุณเอวลอยสั่นพี่น้อง FC ก็คอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้อง ยืมรูปลงสตอรี่ได้บ่ค่ะเนาะหัวหน้าบอยว่าสั่นพี่น้อง FC ก็มาแซว อยู่ กิริยาบถไหนก็น่ารัก สามีอรดี น่ารักจริงๆ สามีภรรยาคู่นี้ไม่รู้จะดูศิลปินที่เรารักเราชอบไม่ว่าน้องจะทำอะไร ก็น่ารักไปหมดค่ะน่ารักที่สุดเลย น้องบอยน้องแอน พี่น้องอย่านึกเอาลูกให้หมู่เจ้าเบิ่งตาหักคักพี่น้อง FC ก็หัวหล่อพี่น้องน่ารักคักบอสบอยซอแอนแกงกันน่ารักคักอ้ายเจ้ารักเสื้อเมียมาใส่บ่จ้าว่าซั่นพี่น้อง โชว์หยังกล้ามท้อง <laughs> หรือพุงหมาน้อยว่าซั่นพี่น้อง FC เพิ่นก็แซวเล่นเด้อยานุก็อ่านคอมเมนต์ให้ฟังเด้อพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องจ้าเครียดมาหลายเรื่องแล้วเอาแบบเรื่อง เว้านัวหัวม่วนบุญคุณเอวลอยของแท้ตัวนี้ซั่นพี่น้อง <laughs> FC แซวน้องแอนแกงบอสแล้วหนึ่งสั่นพี่น้องน่าฮักกับพี่น้องจ้าบอสบอยกับซอแอนพี่น้อง พี่น้องมีคอมเมนต์ว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย